สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะของแมนยูที่จะออกจากแมนยูแน่นอน นั่นก็คือตัวของพอล ป็อกบานั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นนักเตะที่แมนยูซื้อมาแพงมากๆเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่า original แล้วว่าก็เป็นเด็กปั้นของแมนยูด้วย แต่สุดท้ายเนี่ยพอกลับมาแมนยูด้วยค่าตัวที่สูงเสียดฟ้าถึง 94.5 ล้านยูโรเนี่ยนะครับผมก็ไม่สามารถโชว์ผลงานที่เปรี้ยงป้างได้ถูกไหมก็เรียกได้ว่าพอจะเล่นได้แหละแต่ไม่ได้แบบว่าคุ้มกับค่าตัวที่จ่ายมาเลยอ่ะคือเรียกได้ว่าแบบทุกคนก็คงเห็นชัดเจนอยู่แล้วแหละว่าทั้งค่าตัวและค่าเหนื่อยเนี่ยดูจะเกินฝีมือของเขาไปเป็นอย่างมาก คือถามว่าป็อกบาเนี่ยเป็นคนที่เล่นได้ไหมบอกไว้เลยว่าเล่นได้นะครับแต่แบบกับค่าตัวระดับนี้เนี่ยมันแพงเกินไปจริงๆเลยครับผมแล้วก็เรียกได้ว่านะครับผลงานเอาจริงๆเนี่ยก็จัดอยู่ในเกณฑ์ดีแต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นไงซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมมันก็ทำให้คำทำนายที่เซอร์อเล็กอ่ะเคยทำนายกับตัวของป็อกบาเอาไว้เนี่ยดูจะเป็นจริงนั่นเองนะครับแล้วเซอร์อเล็กอ่ะทำนายเกี่ยวกับป็อกบาไว้ว่าอะไรกันมาในวันนี้เลยครับเราจะมาเปิดคำพูดที่เซอร์อเล็กเนี่ยเคยทำนายอนาคตของป็อกบาเอาไว้ ซึ่งตัวของเซอร์อเล็กเองเนี่ยนะครับผมได้คุยกับตัวของปาสกาลอัลเมตาอดีตผู้รักษาประตูของมาร์เซยและลียงที่ในตอนนี้เนี่ยก็แขวนสตั๊ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเรื่องราวนี้เองเนี่ยก็ได้ถูกเล่ามาโดยตัวของปาสกาลนั่นแหละเหตุการณ์นี้นะครับผมได้เกิดขึ้นในตอนที่ปาสกาลเนี่ยได้ถูกเชิญไปที่แมนยูเพื่อฝึกซ้อมโดยตัวของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนั่นเองครับในระหว่างพักกินข้าวนี้เองเนี่ยเซอร์อเล็กก็ชี้ให้ดูถึงเด็กดาวรุ่งคนหนึ่งนะครับผมไอหมอนั่นเนี่ยคือพอล ป็อกบานั่นเองครับในตอนนั้นเนี่ยเขาอายุเพียง 17 ปีเท่านั้น โดยเซอร์อเล็กก็ได้บอกกับปาสกาลว่านายเห็นผู้เล่นคนนั้นไหมเนี่ยเด็กคนนั้นเนี่ยมันพิเศษมากๆเลยนะมีพรสวรรค์เยอะมากเขาจะขึ้นไปยังจุดสูงสุดได้ แต่เด็กคนนี้เนี่ยมันเป็นนักฝันเหลือเกินถ้าไม่มีใครคอยอยู่ที่จะแนะนำและชี้ทางให้กับเขาเนี่ยเขาจะไม่มีวันทำได้ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เองอ่ะคำพูดของเซอร์อเล็กอ่ะมันก็ดูจะเป็นจริงแล้วในตอนแรกเนี่ยป็อกบาหลังจากที่ออกจากแมนยูไปอยู่ยูเว่เนี่ยก็เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมถูกไหมแต่ถามว่าในตอนนั้นเองอ่ะถึงแม้ว่าเขาจะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆอ่ะแต่มันก็ยังห่างไกลจากการเป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกอยู่ดีแต่แบบว่าพอหลังจากนั้นเองอ่ะพอเขาขึ้นสู่ชื่อเสียงแล้วแมนยูก็ดึงตัวเขากลับมาแต่ในตอนนั้นน่ะเซอร์อเล็กก็ไม่อยู่แล้วถูกไหมก็เป็นยุคของมูรินโญ่ยุคของโอเล่ยุคของราฟลังนิกมาตลอดแต่เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการคนไหนเนี่ยก็ไม่สามารถดึงความสามารถของป็อกบาออกมาใช้ได้และเรียกได้ว่าไม่สามารถทำให้เขาเนี่ยกลับมาสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและไต่ขึ้นไปเป็นสุดยอดมิดฟิลด์ลำดับ top ของโลกได้เลยอย่างฟอร์มฤดูกาลล่าสุดเองเนี่ยนะครับผมสำหรับผมเองเนี่ยก็ถือว่าเฉยมากๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นกองกลางธรรมดาก็เล่นอยู่ในระดับแบบกองกลางนะครับผมคือไม่ได้แบบโดดเด่นหรือสุดยอดอะไรขนาดนั้นเล่นไป 27 นัดยิงไป 1 ประตูแล้วก็แอสซิสต์ไป 9 ครั้งนะครับก็เรียกได้ว่าก็อยู่ในเกณฑ์แบบ so so เนาะแล้วก็เรียกได้ว่าตัวของป็อกบาเองเนี่ยนะครับตอนนี้เองอ่ะเขาก็ไม่ใช่แบบดาวรุ่งอีกแล้วอ่ะเนาะอายุก็ 29 แล้วนะครับก็เรียกได้ว่า เป็นช่วง peak ที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงลงแล้วล่ะ ก็ต้องรอดูนะครับผมว่าหลังจากออกจากแมนยูเนี่ยนะครับเขาจะไปไหนซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าน่าจะไปยูเว่ถูกไหมก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะสามารถเค้นฟอร์มของเขากลับมาได้ไหมคงต้องรอดูกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับและนี่ก็คือคำทำนายที่เซอร์อเล็กนั้นได้เคยทำนายเอาไว้เกี่ยวกับตัวของพอล ป็อกบาท่านผู้ชมคิดว่าตรงไม่ตรงยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ